สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปดูรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสสุดๆ ในปี 2025 นั่นก็คือ 3D Car รุ่นล่าสุดที่บอกเลยว่าแค่เห็นดีไซน์ภายนอกก็ต้องหันมามองซ้ำแน่นอน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ 3D Car 2025 มาพร้อมกับเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมและล้ำสมัย ดูโฉบเฉี่ยวแบบสปอร์ตแต่ก็ยังแฝงความหรูหราไว้ในตัว กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบด้าน เพิ่มความดุดันส่วนไฟหน้าแบบ LED Matrix ก็ออกแบบให้เรียวยาวเข้ารูปกับตัวรถ ทำให้ดูไฮเทคมากๆ และที่สำคัญล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ก็ดูมีมิติเข้ากับชื่อ 3D Car ได้อย่างลงตัว พูดถึงแค่หน้าตาภายนอกยังไม่พอมาดูเรื่องขุมพลังกันบ้างครับ รถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.5 ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง 300 แรงม้าแถมยังจับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองได้ลื่นไหล และมีโหมดขับขี่ให้เลือกถึง 4 โหมดทั้งแบบประหยัดพื้นฐานสปอร์ตและออฟโรดทำให้คุณสามารถขับได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างมั่นใจ และแน่นอนว่ายังมีระบบไฮบริดแบบใหม่ที่ช่วยประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือความพรีเมียม เบาะหนังแท้เย็บด้วยด้ายคู่มีระบบระบายอากาศและระบบนวดที่เบาะคู่หน้า แถมหลังคากระจกพาโนรามิกซันรูฟก็ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้ภายในรถอีกด้วย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 15 นิ้วตรงกลางรองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย เชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สายระบบเสียงก็จัดเต็มด้วยลำโพงจากแบรนด์ระดับพรีเมียม 12 ตัวให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย 3D Car 2025 ก็ไม่เป็นสองรองใครมาพร้อมระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่สามารถรักษาความเร็วและระยะห่างจากรถคันหน้าโดยอัตโนมัติ รวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉินแบบตรวจจับคนเดินถนน กล้องรอบคันแบบ 360 องศา และระบบจอดรถอัตโนมัติที่สามารถจอดได้แม้ไม่มีคนอยู่ในรถเลยก็ยังได้ เรียกได้ว่าทั้งสะดวกและปลอดภัยในทุกการเดินทาง สำหรับราคาค่าตัวของ 3D Car 2025 เปิดตัวมาอยู่ที่ประมาณ 2.1 ล้านบาท ซึ่งถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าหากเทียบกับสิ่งที่ได้ โดยเฉพาะเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Toyota Crown หรือ BMW Series 3 ที่อาจมีฟีเจอร์คล้ายกันแต่ในเรื่องของเทคโนโลยีภายในและความล้ำสมัยในการออกแบบ 3D Car ก็ยังดูโดดเด่นกว่าไม่น้อย ท้ายที่สุดแล้ว 3D Car 2025 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีดีทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีแบบครบเครื่องพร้อมให้คุณสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ ถ้าคุณชอบรถคันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ